วันนี้ผมมีกรณีศึกษาน่าสนใจ นะฮะเรื่องสภาเดี๋ยวผมพูดนิดเดียววันนี้อาจารย์วันนอร์ปวดหัวไหม ยังปวดหัวไม่เท่ากับกรณีบิ๊กโจ๊กฮะ บิ๊กโจ๊กนะว่ากันว่า นะเมื่อเช้านี้หมาแก่ นะครับรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จับโป๊ะเรียบร้อยแล้วคนอัดคลิประหว่างนะอาจารย์วันนอร์กับคุณสุชาติ นะครับ ว่าที่ไม่ใช่ว่าที่แล้วเพราะว่าโปรดเกล้าแล้วเป็นประธานปปช.เป็นทางการแล้ว คนแอบอัดคลิป ว่ากันว่าจับโป๊ะได้ที่ บิ๊กโจ๊ก นะเป็นเครื่องอัดเทปรุ่นใหม่ นะ จับกันได้คาหนังคาเขา เขาเรียกว่าโจ๊ก power bank ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนอัดแต่มีภาพพิสูจน์ว่า ถือ power bank นะพร้อมกล้อง แอบถ่าย power bank เดี๋ยวนี้มีเป็น power bank ได้ด้วยเป็นกล้องแอบถ่ายได้ด้วย 2 in 1 นะ ก็ นะขายกันใน Shopee ทั่วไป นะครับถืออยู่ในมือตลอดเวลาตั้งแต่เข้าบ้านอาจารย์วันนอร์เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แล้วว่าเสียงคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องระวังนะ นัดหมายกับใครแล้วคุยเรื่องเป็นธุระป่าปังเนี่ย นะครับดูต้องตรวจในตัวมีปากกามีนาฬิกาแอบอัดหรือเปล่านาฬิกาสายลับปากกาแอบอัดหรือเปล่าเน็กไทยังมีเลยเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแหมไว้ใจใครยากเหลือเกินตอนนี้ นะอ่ะว่ากันว่า เรื่องในสภาค่อยว่ากัน ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผม ฉีกประเด็นวันนี้มาพูดเรื่องของพรรคเล็กวันนี้อยู่ยากฮะ ถ้าเที่ยวหน้าเนี่ยถ้าไม่ใหญ่จริง รอบหน้าเลือกตั้งรอบหน้าจะเกิดขึ้นปี70หรือปี69ก็แล้วแต่ ก็อยู่ยากฮะนะตกสำรวจมีโอกาสตกสำรวจแล้ว สิ่งที่ผมนะเคย เรียกว่า ประเมินล่วงหน้ากันแล้วกันนะเพราะผมไม่ใช่กูรูแต่ผมไม่ค่อยฟันธงผิดเท่าไหร่น้อย เพราะไม่ค่อยจะฟัน <laughs> ไม่ใช่หมอฟันนะ คือผมประเมินไว้ว่าพรรคที่ ได้ลำดับเรียงกันในครั้งหน้านะฟังผมไม่ดี ผมถึงบอกพรรคเล็กนี่อยู่ยากเพราะว่ามันจะเหลือเฉพาะพรรคใหญ่ๆเท่านั้นเอง พรรค4อันดับแรกที่ผม นะวิเคราะห์ไว้ที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งข้างหน้าผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมาอันดับหนึ่ง นะมาอันดับหนึ่งเหนือพรรคประชาชนเพราะเดี๋ยวนี้ ด้อมส้มเนี่ยหลายคนนะฮะ คิดว่าจะได้14ล้านเสียงเหมือนเก่าเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ฮะต้ม ฮะบางจังหวัดผมถามเลยที่ผมไปเจอเนี่ยเลือกพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลตอนนั้นน่ะเพราะอะไร เพราะเขาจะให้ 3,000 บาทต่อเดือน นะฮะ ช่วงการศึกษาก็ให้ทุนการศึกษาอีก นะโอ้ผู้ป่วยติดเตียงก็ได้ 9,000 บาทอีก โอ้คือสรุปสุดท้ายเป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้เฮ่อะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่คือพรรคประชาชนเที่ยวหน้าเนี่ยไม่ได้14 ล้านเพื่อไทยผมเชื่อว่าเที่ยวหน้ามากกว่า10 ล้านนะเพราะคนเชื่อมั่นแล้ว เพื่อไทยอันดับหนึ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้นะฮะเที่ยวหน้าพรรคประชาชนอันดับ2และภูมิใจไทยพรรคเจ้าปัญหาเนี่ยแหละ นะครับเจ้าปัญหาเนี่ยจะมาอันดับ3เพราะเที่ยวหน้าเนี่ยเรียกว่าโอ้โห เขามีกระสุนดินดำและโดยเฉพาะในการดูแล นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขากุมเสียง นะฝ่ายบริหารไว้เยอะทั้งผู้ว่าทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกอบจ. ภูมิใจไทยเยอะที่สุดนะฮะนายกอบจ.แต่ เป็นอีแอบ <laughs> ไม่กล้าประกาศตัวว่าลงสมัครนายกในนามภูมิใจไทยสมัครในนามบ้านใหญ่ทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นอยุธยา อ่างทองปทุมธานีนครสวรรค์ นะฮะพวกนี้ นะรวมไปถึงสมุทรปราการด้วย พวกนี้เป็นบ้านใหญ่แต่ว่าสังกัดภูมิใจไทยทั้งนั้นนะ และพรรคที่4ที่จะมาที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็คือพรรค กล้าธรรมฮะโอ้โห นี่ ไปไปมามากล้าธรรมมาอันดับ4ฮะ ส่วนพรรคที่เรียกว่าอาจจะไม่มีอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะ ว่าอยู่อันดับ5หรืออันดับ6เนี่ยจะแย่งชิงกัน ระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐถ้ายังอยู่นะ ถ้าทั้งสองพรรคยังอยู่ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ คือรวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยเพื่อไทยอันดับ1นะประชาชนอันดับ2ภูมิใจไทยอันดับ3แล้วกล้าทำในอันดับ4ส่วน5กับ6เนี่ยแย่งชิงระหว่างรวมไทยสร้างชาติ กับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ย นะอยู่2ฝ่ายแต่6ก๊ก <laughs> คุณพีรพันธ์คุมสภาพในพรรคไม่ได้เลย นะเวลานี้แล้วคนที่จะแย่งขึ้นมาใหญ่เนี่ย ก็คือ มังกรชลบุรีก็คือสุชาติชมกลิ่น นะน่าจะเป็นกวนที่อาจจะนะแหกโผ มา จากรวมไทยสร้างชาติมาโผซบ พรรคเพื่อไทย ร่วมกับบ้านใหญ่คุณปลื้มนะเขาคงคุยกันรู้เรื่องการเมืองนี่คุยกันได้ทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบไม่ใช่ฮะ นะสุชาติชมกลิ่นอาจจะไปจับมือกับบ้านใหญ่คุณปลื้มแล้วก็ฟื้นชลบุรีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมารวมกับพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นรวมไทยสร้างชาติจะหดหายไปอีกหลายกลุ่มฮะ นะพีรพันธ์เนี่ยก็แทบจะไม่มีพวกมีเพื่อนแล้วเป็นหัวหน้าพรรคก็จริงนะแต่คุมสภาพใครไม่ได้เลยเพราะนายทุนถอนตัวแล้ว นายทุนพลังงานถอนตัวเพราะว่าอะไรฮะคุยกันไม่รู้เรื่องกับพีรพันธ์ ส่วนพรรคลุงป้อมผมยกตัวอย่างก็แล้วกันพรรคลุงป้อมบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ย เป็นพรรคที่น่าห่วงเพราะอะไรฮะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ มีการประชุมสภา แล้วมีภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะไปนั่งตรงกลาง สุภาพสตรีทั้งหมด3คน นะพรรคลุงป้อมฟังให้ดีนะ มี40พลังประชารัฐ40ถูกธรรมนัสแยกไป เหลือ20เหลือ20แต่ระหว่างที่แยกไป20เนี่ยเมื่อวานมีภาพ สุภาพสตรี3ท่าน นะครับนั่งติดกับร้อยเอกธรรมนัส นะครับก็คือคนที่1สสชัยภูมิ นะสสกาญจนาจังหวะสสเขต4ชัยภูมิ เป็นรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ คนที่2ฮะ คุณบุญยิ่งนิติกาญจนาเป็นเหรัญญิก พรรคพลังประชารัฐ แล้วคนที่3คุณรัชนีพลซื่อรองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค3คนนี้มีตำแหน่งหมดในพรรคฮะ กาญจนาจังหวะ ชัยภูมิเขต4บุญยิ่งนิติกาญจนาเหรัญญิกพรรค รัชนีพลซื่อ นะครับรองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค มานั่งกับร้อยเอกธรรมนัสว่ากันว่าทั้ง3สาวเนี่ย นะ สาวอ่อนสาวแก่เนี่ยนะ เตรียมจะโดดเข้ามาร่วมหอลงโลงกับพรรคกล้าธรรม ลุงป้อมใจเต้นเต้น นะตุ้มตุ้มต่อมต่อม จาก20มาอีก3เหลือ17ฮะ17เนี่ยเป็นเพชรบูรณ์ซะ6นะฮะ เป็นสระแก้วอีก2นะฮะแล้วก็เป็นกำแพงเพชรอีก2เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ของลุงป้อมเหลือไม่ถึง10ลุงป้อมเหลือไม่ถึง10รวมไทยสร้างชาติเหลือไม่ถึง10และพรรคสุดท้าย ซึ่งผมจะเล่าเป็นกรณีศึกษา เพราะเมื่อวานนี้ที่ช่วงเช้าหายไปเนี่ย ก็ไป บังเอิญไปเจอพรรคพวกที่กกต.นะก็เลยเดี๋ยวจะเก็บข่าวมาเล่าให้สู่กันฟัง แล้วพรรคที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือ นะพรรคลุงป้อมนี่แหละ ว่ากรรมการบริหารพรรคเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยมีชื่อกรรมการบริหารพรรคแต่ไม่เข้าร่วมประชุม พรรคเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ไม่ประชุมร่วมกับพรรค พลังประชารัฐเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแต่มานั่งกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า โอ้โหเพราะฉะนั้น วันนี้นะฮะ เหนื่อยฮะ ลุงป้อม เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์คนเดียวเที่ยวหน้าถ้าลุงป้อมไม่ลงเขต เผลอๆลุงป้อมถ้ายังอยู่นะ ถ้าพลังประชารัฐยังอยู่แล้วลุงป้อมลงปาร์ตี้ลิสต์เผลอๆไม่ได้นะเพราะเที่ยวที่แล้วได้มาคนเดียวคือลุงป้อม ที่เหลืออีก39คนตอนนั้นนะฮะพลังประชารัฐ39คนเนี่ยเขานะครับ เขา เป็นสสเขตเพราะฉะนั้นลุงป้อมเที่ยวหน้า อาจจะหาที่ยืนลำบาก เที่ยวหน้าอาจจะหาที่ยืนลำบากเดี๋ยวขออนุญาตนะเปลี่ยนไมค์นิดนึงท่านหนึ่งบอกเสียงเบาอ้าวผมเปลี่ยนตัวแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีกรณีศึกษาหลายกรณีฮะที่เป็นกรณีที่น่าสนใจ นะฮะ เพราะฉะนั้นพรรคนะที่เหลือ ปาร์ตี้ลิสต์คนเดียวเนี่ย อาการหนักทุกพรรคฮะ พรรค ชาติพัฒนากล้า นะของคุณสุวัจน์เนี่ยจริงๆคุณสุวัจน์เนี่ยเป็นเจ้าของพรรค แต่คุณสุวัจน์ไม่ได้เป็นสสคุณวรรณรัตน์ชาญนุกูลเป็นสสก็ประกาศยุบรวม วันเกิดคุณสุวัจน์เมื่อเร็วๆนี้ไงประกาศยุบรวมพรรคชาติพัฒนากล้า ไปรวมกับพรรคเพื่อไทยแล้ว ส่วนพรรคไทยสร้างไทยเจ๊หน่อยฮะคุณหญิงสุดารัตน์ที่เป็น นะเมื่อก่อนเป็นสสคนเดียวแต่ยกตำแหน่งไปให้ในทุนพรรค คือคุณถากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการ อดีตเลขาธิการกสทช.เก่าโอตังเยอะ นะคุณหญิงยอมลาออกอะให้ตำแหน่งคุณถากรเป็นสสไทยสร้างไทยฮะ นี่ก็อยู่ลำบากฮะเพราะได้มาไม่กี่คนได้มาทั้งหมด6คน นะได้มาปาร์ตี้ลิสต์1คนแล้วก็เขต5คน แต่เขต5คนเนี่ยมาอยู่กับเพื่อไทย3เพราะฉะนั้นพรรคคุณหญิงก็อยู่ลำบาก เสรีรวมไทยไม่ต้องพูดถึงฮะพฤติกรรมของคุณเสรีตอนนี้ นะครับเหมือนประเภทพวกเมนไม่มา <laughs> พวกไวทอง วันหนึ่งรักนะอีกวันหนึ่งก็ชัง นะครับเป็นสสเสรีรวมไทยคนเดียวฮะแต่ว่ายกตำแหน่งให้คุณมังกร ยนตระกูล นะเลขาธิการพรรคไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพรรคเล็กพรรคน้อยพวกนี้เนี่ย จะอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นผมลองโฟกัส ไปที่อะไรฮะไปที่สุพรรณบุรีฮะ นะสุพรรณบุรี เป็นจังหวัดที่น่าสนใจ ทำไมผมต้องยกตัวอย่างสุพรรณบุรีเพราะเมื่อวานนี้ นะผ่านไปแถวกกต.มา ก็ นะมี2เรื่องด้วยกัน นะครับ เรื่องที่1เมื่อวานนี้ไปเจอเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้าจำชื่อไม่ได้แล้ว เลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้า คือคุณภูชิสศรีเจริญ นะเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้าเมื่อวานนี้เล่าเฉยๆนะ เป็นเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้าที่ปูอัด ชัยยามพวาน นะครับ สังกัดอยู่ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทม นะเขต จอมทองเนี่ยนะครับ สังกัดอยู่แล้วก็ไปมีพฤติกรรม ที่ครั้งแรกคุกคาม ผู้ช่วยหาเสียง3คนและถูกแจ้งความไป จนพรรคก้าวไกลเขาขับออกพรรคไทยก้าวหน้าก็มารับไว้ เข้าไทยก้าวหน้าล่าสุดมีคดีถูกแจ้งความคดีข่มขืนที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยว สาวชาวไต้หวันเมื่อสสปูอัดนะสมาชิก เรียกร้องให้ลาออกแต่ไม่ลาออก เลขาธิการขอลาออกซะเองเมื่อวานนี้ก็เลยไปเจอที่กกต.ก็เป็น นะพรรคพวกกันก็พอรู้จักกัน นะอีกคนหนึ่ง เมื่อวานนี้ นะเป็นอดีตนายกอบจ.สุพรรณบุรีเป็นนายกอบจ.น่าจะนาน เกือบที่สุดของประเทศไทย เป็นอดีตนายกอบจ.แห่งประเทศไทยด้วย เป็นนายกอบจ.4 สมัยเป็นคนของคุณบรรหารศิลปอาชา บรรหารศิลปอาชาสมัยอยู่เนี่ย ต้องบอกนะบรรหารเนี่ยคือม้าลำพองเลย ยุคที่คุณบรรหารอยู่เนี่ยคือยุคที่โตที่สุด นะยุคม้าลำพอง แต่มาถึงยุคลูก ลูกก็ไม่เหมือนพ่อ นะฮะวันอยู่บำรุงก็ไม่เหมือนเฉลิม นะครับเหมือนกันนะ วราวุฒิศิลปอาชาก็ไม่เหมือนบรรหารศิลปอาชาลูกก็ไม่เหมือนพ่อหลายคนไม่เหมือนพ่อนะไม่ใช่ว่าลูกไม้หล่นไกลต้น ไม่ไกลต้นแต่วันนี้เนี่ย นะจากม้าลำพองเนี่ยกลายเป็นยุคม้าระทวย ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นศิลปอาชาแปลว่าม้านะอาชาแปลว่าม้า หมายถึงว่า ความเรียกว่าความออร่าของสุพรรณบุรีเนี่ยที่บอกว่า สุพรรณบุรีสมัยคุณบรรหารเนี่ยโอ้โหไม่ได้ลาดยางไม่ได้ลาดซีเมนต์คอนกรีตก็แค่หัวคะนาเท่านั้นนอกนั้นลาดหมดเป็นจังหวัดที่เจริญมาก แต่เมื่อหมดยุคคุณบรรหารเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งก็คือ นะ นายกบุญชูเนี่ยเป็นคนของคุณบรรหาร นะบุญชูจันทร์สุวรรณเป็นอดีตนายกอบจ.หลายสมัยเป็น นะเรียกว่าเป็นนายกน้ำดีอบจ.น้ำดี นะวันหนึ่งมาถึงยุคลูกคุณบรรหารไม่อยู่เหลือแต่ลูกท็อปวราวุฒิศิลปอาชา ซึ่ง เรียกว่ามีกุนซือ ชื่อประภัสโพธสุทน ปรากฏว่า อยากจะยึดครอง สุพรรณบุรี นะในระดับท้องถิ่นด้วยปกติเขาจะไม่ยุ่งกันนะท้องถิ่นกับระดับชาติ ก็เลยส่งคนของตัวเองเข้ามา เป็นนายกอบจ.ในช่วงที่ผ่านมานะเอาเสียงเบาหลายท่านบอกเสียงเบานะ เอ้ผม เดี๋ยวเมื่อกี้เปลี่ยนไปตัวละ ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ ส่งอุดมโปร่งฟ้า นะครับ นายอุดมโปร่งฟ้า นะ อุดมโปร่งฟ้า นะเข้ามาเป็นนายกอบจ.นะอุดมโปร่งฟ้าเป็นอดีตที่ปรึกษา คุณวราวุฒิศิลปอาชาที่กระทรวงพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม แล้วก็เคยอยู่กระทรวงทรัพย์มาก่อน ปรากฏว่าอย่างเงี้ยอุดมโปร่งฟ้า ในช่วงหาเสียงที่ผ่านมา ด้วยการสนับสนุนของคุณวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ย มีการเจรจาลับ ตรงไปตรงมานะ เจรจาลับ นะ เจรจาลับก็คือไปคุยกับคุณ เลขาธิการพรรคเพื่อไทย บอกเป็นไปได้ไหม พรรคเพื่อไทย นะอย่าส่ง อย่าไปให้โลโก้ แล้วถ้าเป็นไปได้คุณทักษิณ อย่ามาปราศัยที่สุพรรณบุรีได้ไหม เพราะในหนึ่งระยะทางการเมืองคือต้องการล้มอดีตนายกบุญชูจันทร์สุวรรณ นายกหลายสมัยซึ่งเป็นคนของพ่อ บรรหารศิลปอาชาเพราะฉะนั้น อุดมโป่งฟ้าก็ใส่เสื้อชมพู ลุย นะสุพรรณบุรีในช่วงที่ผ่านมาจน ได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่งของสุพรรณบุรีได้ว่าที่นายกอบจ.แต่เมื่อวานนี้ นายกอดีต นายกเก่านายบุญชูจันทร์สุวรรณเนี่ยเขาไปยื่นร้องกกต.ฮะ ไปยื่นร้องกกต.กรณีอะไรฮะคุณอุดมโป่งฟ้าทำผิดพรบเลือกตั้ง2กรณีใหญ่ ให้ระงับการประกาศไว้ก่อน นะฮะกรณีที่หนึ่งคือ นำคลิปเสียง นะพระบรมราโชวาทอะไรทำนองนี้ มาทำเป็นคลิปเสียงใน Facebook ตัวเองก่อน นะพระบรมราโชวาทแล้วก็ เป็นข้อความ หรือเสียงตัวเองเป็นภาพตัวเองออกมาต่อจากพระบรมราโชวาท ก็ถูกนายบุญชูจันทร์สุวรรณและทนายความเมื่อวานที่ไปที่กกต.เขาร้องมา ว่า เนี่ยเป็น เรื่องข้อห้ามนะ การหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย นะ ห้ามนำภาพและเสียงที่เป็นเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้องนี่คือข้อที่หนึ่ง นะเพราะว่าเอามาทำเป็นคลิปอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้เพราะว่าสถาบันเบื้องสูงนี่อยู่เหนือการเมือง นะครับห้ามเอามาใช้เป็นประโยชน์สำหรับการหาเสียง ส่วนกรณีที่สองนี่ฟังให้ดีนะหลายจังหวัดเป็นอย่างนี้นะ คุณอุดมโป่งฟ้าถูกร้องคำว่าด็อกเตอร์ หลายคนเป็นด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์จริงหรือด็อกเตอร์ สมนาคุณ สรุปแล้วด็อกเตอร์ของ คุณอุดมโปร่งฟ้า สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นด็อกเตอร์สมนาคุณนะ เป็นปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ก็คือว่า เวลาช่วยเหลือมหาวิทยาลัยตรงไหนจุดไหนเนี่ย หลายที่เนี่ยเขามอบปริญญาบัตรปริญญาเอก ให้ก็คือดุษฎีบัณฑิตนี่ได้ปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แต่การได้ด็อกเตอร์ที่เป็นด็อกเตอร์สมนาคุณไม่ใช่ด็อกเตอร์ที่เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะ อย่างเงี้ยใช้หาเสียงได้เขาเรียกด็อกเตอร์ของแท้ จบปริญญาตรีแล้วไปต่อปริญญาโทแล้วไปต่อปริญญาเอกเนี่ยเขาเรียกด็อกเตอร์ของแท้แต่การที่เป็นด็อกเตอร์สมนาคุณ มหาวิทยาลัยไหนเขามอบให้เนี่ย ในระเบียบนะของกกต.เขาเคยมี คำวินิจฉัยออกมาแล้วว่าไม่สามารถใช้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้าได้ แต่ตลอดการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ย อุดมโปร่งฟ้ากับเอานะคำว่าด็อกเตอร์ไปใช้ ในการ หาเสียงตลอดทั้งป้ายหาเสียงนะชุดเก่าเป็นด็อกเตอร์ไปเริ่มถูกจับผิด ก็เปลี่ยนป้ายหาเสียงไม่มีด็อกเตอร์ <laughs> คลิปสปอตโฆษณาหาเสียง ผู้ปราศัยเขาใช้คำว่าด็อกเตอร์หมดเพราะฉะนั้น หลายคนบอกว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยกกต.เคยมีคำวินิจฉัยเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วว่าการหาเสียงดังกล่าวเนี่ยเป็นการหาเสียงลักษณะหลอกลวงหรือจูงใจ ให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณบุญชูจันทร์สุวรรณเมื่อวานพร้อมทนายไปร้องที่กกต.รำงับการประกาศนายกอบจ.นะครับสุพรรณบุรีแม้ว่าเลือกตั้งจบแล้วเพราะฉะนั้นทั้งสองกรณีเนี่ยทั้งการนำนะเสียงพระราชดำรัสมาพูด นะฮะแล้วก็การใช้ด็อกเตอร์ที่เป็นด็อกเตอร์สมนาคุณมหาเสียงเนี่ย มันเป็นการสุ่มเสี่ยงนะ ถ้าอันนี้ มีการงดประกาศรายชื่อนายกอบจ.แล้วอาจจะจัดการเลือกตั้งใหม่สมมุตินะฮะถูกใบเหลืองก็ดี หรือถูกใบแดงตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ดี โอ้โหบารมีวราวุฒิศิลปอาชา นะพรรคชาติไทย กำลังจะหดหาย บารมีศิลปอาชาจากม้าลำพอง สู่ยุคม้าระทวยเนี่ยกำลังจะถูกท้าทาย ตอนนี้สุพรรณบุรี เหลือจังหวัดเดียวแล้วฮะการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเล็กผมถึงพาดหัวว่าพรรคเล็กอยู่ยากฮะ เพราะสุพรรณบุรีเนี่ยมีสส5คนฮะ5คนเนี่ยถูกแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1คือวราวุธมีประภัสโพธสุทน หนุนยังหนุนตระกูลศิลปอาชา แต่กลุ่มที่2คือกลุ่มนายกบุญชูจันทร์สุวรรณเนี่ย ที่มีกลุ่มของจองชัยเที่ยงธรรมกับ ตระกูลประเสริฐสุวรรณ มาเป็นกองหนุนเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ย นะพรรคเพื่อไทยเขาจะปักธงที่สุพรรณบุรีแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ย คุณวราวุฒิศิลปอาชาซึ่งเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวก็ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำบากนะ ขนาดลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐ ยังจะไปไม่รอดเลยฮะคนเดียว เพราะฉะนั้นชาติไทยเที่ยวที่แล้วเนี่ยได้มาเพราะส้มหล่นได้ปาร์ตี้ลิสต์มาคนเดียวคือคุณวรวุฒิศิลปอาชาเที่ยวหน้าต้องลงเขตแล้วฮะ ลงปาร์ตี้ลิสต์สอบตกแน่เพราะฉะนั้น เที่ยวหน้าสนุกเพราะฉะนั้นพรรคเล็กเนี่ยมันจะไม่มีที่ยืนเพราะอะไรฮะชาติไทยถูกตอน โดย นะ พี่โทนี่เนี่ย เดินทางไปนครปฐม นะไปกินข้าวบนดาดฟ้าโรงแรมเลยนะชั้นสูงสุดของโรงแรมที่นครปฐมนะ กินกับตระกูลสะสมทรัพย์ทั้งหมดนะ นะ เพื่อจะดึงสะสมทรัพย์กลับมาเพราะว่าต้องเข้าใจนะสะสมทรัพย์นครปฐมเนี่ยเขาไปอยู่กับชาติไทย ชั่วคราว ทั้งที่เดิมทีเนี่ยเขาเคยอยู่ไทยรักไทยมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ถึงคราวว่า พี่โทนี่แกกลับมาประเทศไทยแล้วนะ งั้นสะสมทรัพย์เอากลับมาบ้านเก่าได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้านครปฐมขาดสะสมทรัพย์ไป ชาติไทยเหลือที่มั่นที่เดียว นะคือสุพรรณบุรีเที่ยวนี้ผมจึงบอกว่าพรรคเล็กเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยสูญพันธุ์นะฮะ ทำไม่ดีเนี่ยตกสำรวจนะฮะเพราะฉะนั้น พื้นที่ที่ชาติไทยจะได้คือ5เสียงในสุพรรณบุรีถ้ารักษาไว้ไม่อยู่และเที่ยวหน้าเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาส่งเข้าประกวดทั้ง5เขตอยู่แล้วของสุพรรณบุรี นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย กรณีการยื่นกกต.ของคุณบุญชูจันทร์สุวรรณเพื่อจะคัดค้านการประกาศ นะชื่อนายกอบจ.สุพรรณบุรีโดยมีข้อร้อง2ข้อที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย และเป็นข้อร้องที่มันมีเหตุและผลด้วยนะเป็นข้อร้องเรียน ที่เขาให้กกต.พิจารณาแล้วกกต.เคยมีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้แล้วใครเคยไปใช้ด็อกเตอร์เนี่ย หาเสียงโดยที่ตัวเองไม่ใช่ด็อกเตอร์จากการเรียนเนี่ย เหมือนสวเกตกมลเนี่ยในสภาเนี่ย นะฮะ รอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะแต่จะช้าจะเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วเวลาเขาร้องเสร็จต่อไปเนี่ย เขาคุณเคยได้เงินเดือนสวเนี่ยเขาคุณเอาคืนเลยนะเหมือนสสเหมือนนายกอบจเนี่ย ถ้าเขารู้ว่า นะคุณผิดนู่นผิดนี่เนี่ย ถ้าถูกปลดถูกระงับปุ๊บเนี่ยเคยได้เงินเดือนไปแล้วเขาเรียกเงินเดือนคืนเลยนะเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ยุคพ่อมาสู่ยุคลูกเนี่ยเป็นการถ่าย โอนพรรคการเมืองมาเนี่ยมันไม่เหมือนการถ่าย มรดกทรัพย์สินเนี่ย นี่เป็นมรดกทางการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้น หลายคนบอกว่าบารมีลูกเนี่ยนะ หลังๆมาเนี่ยนะพิกลอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเลยมีบ้านใหญ่หลายบ้านเริ่มตีจากเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ย นะต่ำอย่าว่าต่ำ10ฮะต่ำ5เนี่ย มีอยู่หลายพรรคฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทยพัฒนา นะชาติพัฒนากล้าไทยสร้างไทย นะเสรีรวมไทยพวกนี้อยู่นะพรรคต่ำ5ต่ำ2ต่ำ3นั่นนะเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ยไม่มีที่ยืนสำหรับพรรคเล็กๆฮะ เหลือที่ยืนสำหรับพรรคใหญ่ๆเท่านั้นแล้วผมยกตัวอย่าง กรณีสุพรรณมาเป็นกรณีศึกษา ผมยกตัวอย่างกรณีพรรคกล้าธรรม ของคุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มาเป็นกรณีศึกษาเพราะว่า วันนี้ต้องบอกฮะปาร์ตี้ลิสต์เที่ยวหน้าเนี่ยหวังยากนะฮะใครเคยลงปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอาจจะแห้วก็ได้ฮะ แต่ถ้าใครลงเขตเนี่ยมีโอกาสลุ้นแล้วกล้าทำเนี่ยวันนี้เขากล้าชนกับภูมิใจไทยนะ ผมถึงบอกว่าเที่ยวหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการเสียงให้มากที่สุด แล้วไปบวกกับกล้าธรรมแล้วไปจับมือกับประชาชาติ นะฮะประชาชาติก็จะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่อาจจะอยู่ในอันดับ5อันดับ6นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้นะฮะ ถ้าเขาจับ3พรรคตั้งแต่แรก พรรคเพื่อไทยได้เสียงเยอะเนี่ย มันจบไปแล้วรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ดันผ่านไปแล้ว แต่มาขัดแข้งขัดขากันเนี่ยเป็นพรรคร่วมกันจริงแต่มาขัดแข้งขัดขาแล้วเข้าใจได้ที่ขัดแข้งขัดขาเพราะเขาได้ประโยชน์กับรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ แต่พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้ประโยชน์ เท่าไหร่จากรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคสช. เขียนโดยนิติบริกร นั้นรัฐธรรมนูญที่มาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรารู้ทำให้เราตาสว่าง ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย นะเลือกพรรคไม่ต้องแบ่งกันเลยฮะจะปาร์ตี้ลิสต์สสพุ่งไปพรรคที่อยู่ฝ่าย อยากจะแก้รัฐธรรมนูญนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยกล้าธรรมประชาชาติพวกนี้เอาหมด นะพรรคประชาชนก็ได้แล้วแต่ใคร นะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เดินหน้าได้ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องฮะ เทกันเลยเที่ยวหน้าเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ เราถึงบอกว่าพรรคเล็กอยู่ยากฮะ ผมเลยยกตัวอย่างกรณีศึกษาว่าถ้าสุพรรณบุรีเขาร้องแล้วสำเร็จนะฮะ แล้วผู้สมัคร ที่ได้จะเป็นว่าที่นายกอบจ.แล้วโดนใบแดงเนี่ย โอ้โหงานนี้น้ำบานเลยนะสนุกนะฮะวัดบารมีกัน นะระหว่างศิลปอาชารุ่นพ่อกับรุ่นลูกจากยุคม้าลำพอง มาสู่ยุคม้าระทวยนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ถ้าเสียงเบาไปอะไรขออภัยด้วยไปดูต่อกันได้ที่ YouTube เริมทีวีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ